จะตามหัวใจไปจนสุดลาฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น สุดขอบฟ้าก็จะตามไป จะตามหัวใจไปจนสุดลาฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น สุดขอบฟ้าก็จะ ตามไป จะตามหัวใจไปจนสุดลา ฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น สุดขอบฟ้าก็จะตามไป เพราะเธอคือคนเดียว ที่ใจฉันครอง
ฉันยังไม่รู้ชื่อคุณเลย
อ๋อ มันคงไม่สำคัญมั้งครับ ชื่อผมโหล แล้วชื่อคุณล่ะครับ
ฉัน ก็โหลเหมือนกันค่ะ
นึกกันนะหมดหรือยังอะจ๊ะให้แม่ช่วยไหม
ไม่ต้องเลยค่ะนั่งทานแล้วก็ติอย่างเดียวติอย่างเดียวนะคะคำชมไม่รับ
เอาละลูกนั่งลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้คุยกันนะ
ดีค่ะ อืม หนูขอบคุณ daddy กับแม่ที่สุดเลยค่ะ ชีวิตเนี้ยคนที่เข้าใจหนูที่สุดก็คือแม่กับ daddy ยังไงวันเปิดร้านเนี่ยจะต้องทำตัวให้ว่างนะคะ daddy กับแม่จะต้องเป็นประธานเปิดร้านให้หนู
ร้านอะไรล่ะลูกฮะ
ก็ร้านอาหารไงคะ
จะไม่มีร้านอาหารและร้านอะไรทั้งนั้นนะลูก
ก็ แต่ daddy บอกว่ามีข่าวดีสำหรับหนูไงคะ ข่าวดีสำหรับหนูตอนนี้ก็คือ ความฝันของหนูจะได้เป็นความจริง daddy อย่าล้อเล่นสิคะ
แดเนียล ฟัง daddy ก็พูดก่อนสิลูก
Daddy คิดเอาไว้นานแล้วนะ ว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควรนะ Daddy ก็จะบอกลูก แล้วก็วันนี้เวลานั้นก็มาถึงแล้ว ลูกควรจะแต่งงาน
แต่งงาน
จ้ะ แต่งงาน
แต่งกับใครคะ อย่าบอกนะคะว่าฟิลิป
ก็ในเมื่อลูกบอกแม่เองไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าลูกไม่ได้รักฟิลิป แล้วจะแต่งกับฟิลิปได้ยังไงกันล่ะ
ถ้าอย่างนั้นแต่งกับใครคะ
การิมยังไงล่ะลูก
แสดงว่า จะต้องมีงานแต่งงานเกิดขึ้น ระหว่างดาเนียลกับการิมอย่างนั้นเหรอ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิคะคุณแม่ก็เป็นคู่หมั้นกันนี่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แม่จะเป็นลมได้โอ๊ยโอ๊ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ พี่อะโดนการิมอ่ะเขาแล้วในซาเบล่า คู่มันบ้าอะไรอ่ะในเมื่อเดเนียลอ่ะไม่เคยเจอกับไอ้การิมแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะ
คลุมถุงชนนะสิ
คุณแม่ว่าอะไรนะคะ
ฮัสซันนี่มันร้ายกาจที่สุด กะจะไม่ให้สมบัติกระเด็นออกมาแม้แดงเดียว ถึงได้จับหลานชาย แต่งงานกับลูกสาวของตัวเอง เกิดมาแม่ก็ไม่เคยพบเคยเห็นไม่เคยเจอเลย แม่รับไม่ได้ แม่รับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้เลยนี่ป่าเถื่อนที่สุด
ผมเลยต้องหมดหวังที่จะเป็นลูกเขยของฮัสซันหรือไงอ่ะโถ่ไอ้
นี่นี่นี่ฉันยิ่งแย่กว่าแกอีกนะฟิลิป ฉันน่ะอดเป็นเจ้าหญิงอิสเบลล่าเลยเห็นไหม
ไม่แต่งค่ะยังไงหนูก็ไม่แต่งหนูจะไม่แต่งงานเด็ดขาดหนูไม่อยากเป็นเจ้าหญิงอะไรทั้งนั้น
เดเนียลหัดมีเหตุผลซะบ้างสิลูก
เหตุผลของหนูก็คือหนูเกลียดผู้ชายคนนี้ค่ะเกลียดผู้ชายคนนี้ที่สุดเลยยังไงหนูก็ไม่แต่งงาน
แม้แต่จะทำเพื่อ daddy นี่ลูกก็ทำไม่ได้เหรอดาเนียล Daddy เห็นว่า คนที่จะดูแล ลูกได้ดีที่สุด เมื่อเวลา Daddy กับแม่เป็นอะไรไป ก็คือกาลิม
แต่ดีเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เขาไม่สามารถดูแลหนูได้ เขาเคยทิ้งหนูไว้กลางทะเลทรายตอนหนูเด็กๆ หนูกลัวแทบตาย หนูจำได้จะไม่มีวันลืมเลย แต่ดี้ยังจะยกหนูให้เขาอีกเหรอคะ
แม้แต่จะทำเพื่อโคหาของ Daddy แดเนียล หืม
หนูคงช่วย Daddy ไม่ได้หรอกค่ะ หนูไม่มีความสำคัญกับคูหาของ Daddy ขนาดนั้น สงสารหนูเถอะค่ะ อย่าบังคับหนูเลยนะคะ
แดเนียลถ้าแม่จะบอกลูกว่าการิม
ไม่ต้องพูดหรอก ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรทั้งนั้น
โธ่แดเนียล ลูกเนาะลูก